คำเตือน คลิปนี้ไม่มีคำเตือนหรอกว้ายเพราะเนื้อหาไม่ได้รุนแรงอะไรขนาดนั้นใครจะดูก็ได้ดูเลยแล้วก็เรียกเพื่อนมาดูด้วยแต่เยี่ยมมากเลยนะ
เอาละครับผมก็ต้องกราบสวัสดีทุกท่านเข้าสู่ช่องสำรองของนายพีด้วยนะจ๊ะตอนนี้อยู่ในเกม Lucky Neko หรือแมวนำโชคนั่นเองนะครับผมเนโกะนำโชคก็ได้เหมือนกันนะ ตอนนี้พกทุนมา200ครับพอดีในกลุ่มของนายพีเนี่ยเขามีคนแนะนำมานะว่าเนโกะกับสปีดวินเนอร์เนี่ยแตกดีครับวันนี้ก็เลยมาลองเนโกะสักหน่อยละกันนะครับ กดที่ตาละ10ละกัน เปิดเทอร์โบแล้วไป ลงมาอีกที และมา เปิดมาดอกแรกคูณ4ไปครับ72นะและไม่ไหลจ้าเอียงวะ <laughs> ไปต่อครับ และลงมา เปิดมาโอ้โหตัวคูณอย่างเยอะคูณ8ไปครับ152และมาต่ออีกครับผม116นั่นแหละหมดครับ โอ้โห ชี้เป้าดีจัดแตกมา268ครับร่างอ่อนก้อนโตและไปกันต่อครับ ลงมาอีกที และดอกนี้ครับผมคูณ2ไปกลายเป็น138นะและไม่ไหลจ้า ไปกันต่อครับ ลงมา มาเถอะ มาสิ และ มาไหม เปิดมาดอกนี้ที่ 20.5 และ J โอ้โหอย่างเยอะมาเถอะแถวแรกมา สวยงามครับดอกนี้โอ้โหคูณ2ไปครับ144และ scatter ขาดตัวเดียวจะมาไหมและ โอ้โหไหลต่อไปครับดอกนี้อีก8นะ และ scatter มา โอ้ไม่มาครับได้มา 172.5 นะไปกันต่อเลยครับ และเปิดมาดอกนี้ที่135และไม่ไหลจ้าไปต่อ ลงมา และดอกนี้ครับโคมแดงมาคูณ8ไปครับ200ถ้วนและไหลต่ออีกครับคูณ8เป็น64และหมด โอ้โห เด้งหน้ามาแล้ว264ครับผมรางวัลก้อนโตนะ ขยับเพิ่มไปที่ไม้50ละกันครับและไป เปิดมาที่25ไหลต่อโอ้โหดอกนี้60และไปต่ออีกครับ 12.5 และมาต่อโอ้โหซูชิ75ครับ scatter ขาดตัวเดียวมาสักทีเถอะและเรียบร้อยครับโอ้โหไหลต่ออีก5ด้วยนะ เรียบร้อยได้มา 177.5 พร้อมกับ scatter 4ตัวหมุนฟรี10 ครั้งเริ่มเลยครับ และโลกมายังไง เปิดมาดอกแรกไม่เข้าดอกที่2ไม่มาและดอกที่3ลงมา เปิดมาดอกนี้ที่15ครับผมโอ้โหไม่ไหล6 7 ครั้งไม่มาครับ และ6ครั้งมา ไม่มาได้ตัวคูณอีกแล้วและ5ครั้งครับ มาโอ้โห 3,840 ครับดอกนี้ จุกจุกกันไปเลยครับ 3,840 นะรางวัล super mega ครับโอ้โห เพื่อนๆในกลุ่มชี้เป้าชี้พิกัดถูกจัดๆเอ้ยไม่ใช่ถูกจัดๆอะไรวะดีจัดๆครับ ตรงเป้าศาสตร์ และดอกนี้ได้มา720ครับผม3ครั้งสุดท้ายไม่มา2ครั้งสุดท้ายมาไหมและไม่มาครับครั้งสุดท้าย โอ้โหตะกี้นี้พูดผิดพูดถูกเลยทีเดียวนะครับแตกหนักจัดอะ และดอกนี้ผม scatter ได้มาหมด 4,755 นะรับรางวัลเลยครับโอ้โหไม้50นะตะกี้ แตกมาแบบเกือบ 5,000 นะทุกคนคิดดูแล้วกัน ขยับเพิ่มไปที่ไม้100กันเลยครับดอกนี้และลงมา ลงมา เปิดมาที่20ครับและโอ้ยไม่ไหลไปต่อ และดอกนี้ครับคูณ2ไปก็เป็น400ถ้วน ไหลต่อครับอีก40และมาต่ออีกครับผม100คูณ2กลายเป็น200และมาต่อครับเอ้ยโอ้ยลิ้นพันแล้วโอ้โห และมาอีกครับผม240และมาต่ออีกครับ200ถ้วนโอ้โหไหลยาวจัดๆได้มา 1,220 นะครับผมนะ เอาสักหมื่นละกันนะเหลือไว้ให้คนอื่นเขากดกันบ้าง <laughs> ไปกันต่อครับ และลงมา เปิดมาดอกนี้คูณ4ไปครับผม480และอุ้ยแมวมา คูณ10ไปครับ 2,500 ถ้วนและมาต่อครับ600ถ้วนและ หมดครับผมโอ้โห สวยงามจัดๆครับ 3,580 นะรางวัล super mega ครับ และตอนนี้ถึงเป้าหมายที่เราตั้งไว้แล้วนะโอ้โหสวยงามจัดเลยถอยไปที่ไม้50สัก4ครั้งแล้วกันขำๆนะปัดเศษเล่นๆและป้าย ลงมา ลงมาอีกทีและมาไหม โอ้โหไม่มาครับไปที่30และปัดเศษ ดอกนี้คูณ2ไปครับผม162และ A มาต่อครับโอ้โห288และหมด scatter เข้าด้วยยังไงล่ะ ได้มา450พร้อมกับ scatter 4ตัวหมุนฟรี10ครั้งและเริ่มครับผมโอ้โหยังสวย และดอกนี้ไม่มาครับดอกที่2ง่ายๆยังไม่มาและดอกที่3โอ้โหไม่มาอีกครับและดอกนี้ลงมา โอ้โหสงสัยจะเกลือครับผม scatter รอบนี้และ6ครั้ง ไม่มา5ครั้ง มาแล้วครับคูณ18ไปกลายเป็น27และไม่ไหลครับไปต่อนะ และเปิดมาดอกนี้ที่180ไม่ไหลอีกแล้วครับ และ3ครั้งสุดท้าย โอ้โหดอกนี้540และไม่ไหลเหมือนกันครับ2ครั้งสุดท้ายยังไง ไม่มาครั้งสุดท้ายครับ และเปิดมาดอกนี้ที่180โอ้โห ไม่ไหลนะแถมมา180ครับ scatter รอบนี้ได้มาหมด927นะโอ้โหสวยงามจัดอะรับรางวัลครับผม และคลิปนี้ผมขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ละกันนะครับใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนุ้งนิ้งนุ้งนิ้งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมนะและอย่าลืมไปติดตามช่องหลักกันด้วยทิ้งลิงก์ไว้ให้เราที่ description และคอมเมนต์ครับใครที่อยากเล่นตามก็ไปที่เดียวกันได้เลยนะและตอนนี้นะพี่มีกลุ่มดีๆมาแนะนำครับผมมีกลุ่มสำหรับแชร์เกมแตกเกมแจกเกมดีใครที่เล่นตามนายพีแล้วไม่แตกคิดออกว่าจะเล่นเกมอะไรก็ลองเข้ามาดูกันได้นะครับผมมีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคอยแชร์ข้อมูลเกมกันอยู่ตลอดเวลาเลยนะ ลิงก์ทางเข้าก็อยู่ที่เดียวกันกับอี2อย่างตะเกียครับ <laughs> บ๊ายบายจ้า